ครับสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวรถตัดหญ้าเดินตามนะครับแบบขับด้วยมอเตอร์2ตัวนะครับ ผมแก้ไขหลายอย่างนะครับตัดระบบโซ่ออกไปนะครับไม่มีโซ่ให้เกะกะแล้วเห็นไหม เปลี่ยนมาใช้เป็นมอเตอร์ wheel chair นะครับซึ่งเป็นมอเตอร์แรงบิดสูงนะครับ รอบต่ำแต่แรงบิดสูงนะฮะสามารถถอดออกได้ง่ายๆนะครับขันน็อตตรงนี้ ขันน็อตตรงนี้แล้วก็ถอดออกได้นะครับ นะฮะก็ติดตั้งไดชาร์จ เป็น ตัวผลิตพลังงานเพื่อไปใช้เลี้ยงมอเตอร์ โดยผ่านการควบคุมที่ ชุดบอร์ดนะครับนะฮะ นี่ตัวบอร์ด control นะครับ อยู่ในกล่องนี้นะครับมีช่องระบายอากาศระบายความร้อนนะครับ แล้วก็สวิตช์สำหรับกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ต้องมีแล้วครับเพราะว่าใช้เป็นมอเตอร์แบบนี้ มันจะเลี้ยวง่ายมากครับเลี้ยวง่ายไม่จำเป็นจะต้องมีสวิตช์ ใช้ ควบคุมเดินหน้าถอยหลังแบบคันโยกนะครับ เนี่ย คันโยกแบบมาตรฐานน่ารักนะฮะ นี่เป็นตัวคันโยกสำหรับตึงสายพานนะครับ นะติดเครื่องแล้วก็ตึงสายพานนะครับ นี่หลักการทำงานของระบบไฟหลักการเดียวกันกับรถบังคับวิทยุนะครับที่เป็นรถตัดหญ้านะครับ นะเมื่อเราติดเครื่อง เปิดสวิตช์ แบต นะฮะ สวิตช์ฝั่งซ้ายนี่เป็นสวิตช์ควบคุมมอเตอร์นะครับถ้าเกิดเราปิดไว้เนี่ยเราจะเข็นได้สะดวกเพราะมันตัด ระบบมอเตอร์ไม่ให้ ขั้วบวกลบเนี่ยมันแตะสัมผัสกันนะครับเพื่อไม่ให้ขั้วไฟมันแตะสัมผัสกันมันจะทำให้เข็นได้สะดวกนะฮะไม่หนืดละแต่ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะหนืด ในกรณีที่เรายังไม่ติดเครื่องแล้วเราอยากเข็นไปหน้างานก่อนเนี่ย ก็เข็นได้นะครับ แต่ถ้าเราอยาก แบบให้มันเดินตามไปเลยก็ได้เหมือนกันแต่มันก็จะใช้พลังงานจากแบตนะฮะ มา นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่เป็นไร เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้สะดวก นี่ นะฮะแต่ถ้าอยากแบบเข็นไม่ ติดไฟก็ปิดระบบไฟเบรกเกอร์2ตัวนี้ลงนะครับ เบรกเกอร์ฝั่งนี้ก็คือควบคุมมอเตอร์นะครับเบรกเกอร์มอเตอร์นะครับมันก็จะเข็นได้ นี่ฮะนะ แต่ถ้าจะใช้งานในระบบก็ต้องเปิด เปิด เปิดนะสองตัว ก็สตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องก็ สวิตช์ตรงนี้นะครับ บิดลงนะครับแล้วก็มาเปิดโช้ค นะเปิดโช้ค ฟึบ ก็ สตาร์ท ดึง ถ้าได้เครื่องใบใหม่เนี่ยมันอาจจะสตาร์ทยากหน่อยแต่ถ้าใช้บ่อยๆเนี่ยมันจะสตาร์ทง่ายขึ้นครับ ปิดโช้คนะครับ โช้ค วิธีการ ดูว่าไดชาร์จมันทำงานไม่ทำงานนะครับ สับเบรกเกอร์แบตลง ไฟพวกนี้จะต้องติดอยู่เพราะว่ามันจะต้องใช้ไฟจากไดชาร์จ สับลงนะฮะ โอเค ไดชาร์จทำงานนะครับ นะ เดินหน้า ถอยหลัง ได้นะครับอันนี้คือไดชาร์จทำงานนะครับ แต่ว่า เราไม่ควรจะปิดลงนะครับเพื่อว่าให้ไฟมันชาร์จเก็บเลี้ยงไว้ที่แบต หลังจากไม่ใช้งานก็สับลงครับสับลงทั้งสองอัน เก็บเข้าที่นะครับก่อนใช้งานก็ต้อง ตรวจเช็คพวกน็อตพวกอะไรต่างๆให้ดีนะครับอันนี้ผมแพ็คเตรียมจะจัดส่งลูกค้าแล้วนะครับ 3 คัน นะครับ อันนี้ก็ติดใบก็แถมไปให้ในนี้นะครับ ใบแล้วก็น็อตยึดก็อะไหล่มันอยู่ในนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ เก็บสายไฟอะไรเข้าใน ท่อเหล็กในอะไรเรียบร้อยนะครับมันจะเรียบร้อยค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ กล่องแบตอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องแบตอยู่ตรงนี้นะครับ กล่องกันน้ำนะครับ แบต ต้องกลัวว่ามันจะไปชนอะไรเพราะว่าถ้ามันชนเนี่ยมันต้องชนข้างหน้าก่อนอยู่แล้วซึ่งมันไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นะ ก็เหมาะกับงานแปลงปลูกนะครับพื้นที่แคบๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันทำงานระบบเดียวกันกับ รถบังคับวิทยุแค่ไม่ใช้รีโมทนะครับ เหตุผลว่าทำไมผมถึงทำแบบนี้ไม่ทำรีโมทเพราะว่า ถ้าเพิ่มรีโมทเข้าไปเนี่ยต้นทุนสูงขึ้นขายอยู่ก็ต้องหน้าประมาณ 5-6 หมื่นนะครับ แต่มันจะมีงานที่จำเป็นจะต้องเดินใกล้ชิดกับรถตัดหญ้าเนี่ยครับเพื่อที่ค่อนข้างระวังไม่ให้มันโดนอะไรที่เราปลูกไว้นะครับ ตัวนี้มันก็จะตอบโจทย์กว่านะครับ ถึงเราใช้รีโมทเนี่ยเราก็ต้องเดินตามห่างมันไม่เกิน10 เมตรอยู่ดีนะครับ ก็ปวดขาเหมือนกันครับยิ่งยืนอยู่เฉยยิ่งปวดนะฮะ นะ นี่นะฮะ มันจะต้องเดินตามแต่นี้ก็เดินตามมันไปเลยนะครับ สั่งมันเดินหน้าถอยหลังได้ ปกติ ไม่ต้องติดเครื่องก็ใช้งานมอเตอร์ได้นะครับแค่เปิดสวิตช์2อัน ขึ้นแล้วก็ปรับไฟ นี่ คนปรับถ้าที่จริงเนี่ย40 มันก็
แต่ถ้าเอาเต็มร้อยมันจะ
เดินมันจะเร็วมากเรา จะเร็วมากเต็มร้อยนะ มันจะแรงเร็วมากเลยเห็นไหม คนดันไม่อยู่นะครับคนหยุดมันไม่อยู่ฉุดไม่อยู่นะครับ ประมาณนี้นะก็พอ นี่ครับ นี่เครื่องยนต์8แรงนะครับเครื่องยนต์8แรง นะเครื่องยนต์8แรงมิซูโมโต้นะครับ ไม่ใช่งานปิดลง ไว้นะฮะ ก็สนใจสั่งจองเข้ามาได้ครับตาม ID Line ประกอบตามคิวจองนะครับ ไม่มีของออเดอร์สต็อกพร้อมส่งนะครับ วันนี้มาที่ฟาร์มสุขข้างบ้านนะครับ บริเวณมันเอื้อมหน่วยก็มาทดสอบเพราะว่าการตัดก็ไปตัดให้ดูแล้วที่สวนแต่ว่า ยังไม่เคยลองแบบพื้นไม่เรียบมีเนินมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันไงอันนี้ ดู จากคลิป ตัวต้นแบบที่ลงไปแก้ไขปรับปรุงรายอย่างนะครับโซ่ไม่มีตัดโซ่ไปใช้เป็น มอเตอร์แรงบิดสูงครับเป็นมอเตอร์ wheelchair นะฮะ เราไม่มีโซ่นะครับ120 รอบต่อนาทีนะครับซึ่งมันพอดี ได้แรงบิดที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีโซ่มันก็จะเนี่ยมันไม่ต้องมีปุ่มกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็คือเลี้ยวด้วยมือได้เลยแล้วก็ ตัวกล่อง control แก้ไขเพิ่มเติมหลายอย่างนะครับ อันนี้เป็นตัวสับตัดการทำงานของมอเตอร์เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยถ้าเราให้มันเข้าสู่วงจรโดยไม่ตัดเนี่ย มันจะหนืดเนี่ยมันจะหนืดมันจะเข็นไม่ไปนะฮะ ว่ามัน เหมือนมีแม่เหล็กมันทำงานนะครับเพราะฉะนั้นสับออกมันก็จะเข็นได้ในกรณีที่เราอยากเข็นไปหน้างานก่อนยังไม่อยากใช้มอเตอร์แต่ถ้ามัน ไม่ติดเครื่องก็ใช้ได้นะมอเตอร์แต่ไม่แนะนำให้ใช้เยอะเพราะถ้าแบตมันหมดต่ำกว่า8-9 โวลต์เนี่ยมันจะไม่มีไฟไป on ตัวไดชาร์จ ไม่ได้ แต่ไม่แนะนำให้เข็นเล่น <laughs> ให้แบบไม่ติดเครื่องเพราะมันไม่ได้ชาร์จ เดี๋ยวแบตมันหมดแล้วเราจะต้องถอดแบตออกมา ชาร์จก็มีที่ถอดอยู่ตรงนี้ แบตบวกลบถ้าในกรณีที่แบบ เด็กๆเข็นเล่นเอามาเล่นจนแบตหมดก็ถอดขั้วออกมาแล้วก็จำ คีบแล้วก็ชาร์จให้มันเต็มอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นสวิตช์ on off สำหรับ ตัวแบตเตอรี่ รายใช้งานแล้วก็เปิด on นะครับ นี้เป็นตัวปรับความเร็วของรถนะครับก็คือปรับกำลังไฟถ้าเต็มร้อยนี่มันพุ่งเลยนะ ผมแนะนำให้อยู่ที่ประมาณ50พอนะครับปุ๊บ แล้วก็มอเตอร์ เอาขึ้นถ้าจะใช้งานนะครับในกรณีที่ไม่ใช้ให้เอาลงทั้งสองฝั่ง พร้อมกันเอาลง นะฮะ ทีนี้เรา on ระบบเรียบร้อยแล้วเซตความเร็วรอบเช็คให้ดีว่า เกียร์เดินหน้าถอยหลังเนี่ยอยู่ในตำแหน่ง stop นะครับ ไ <laughs> ถ้าสมมุติ เนี่ยปิดเครื่องไว้อย่างเงี้ยอยู่ในตำแหน่งเดินหน้าเนี่ยมาเปิดปุ๊บพุ่งไปเนี่ยมันจะพุ่งไปอย่างเงี้ย อันนี้ยังปรับรอบไม่สูงสมมติมันอยู่ในตำแหน่งที่100เนี่ย อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันเกียร์อยู่ในตำแหน่ง เนี่ยพอเปิดปุ๊บแบตเข้ามา เนี่ย มันก็จะพุ่งไป <laughs> นะงั้นก็เช็คให้ดีนะครับ โอเคปุ๊บ เปิดระบบมอเตอร์ ตั้ง speed ผมเอาที่50ประมาณ 50-60 นะ สตาร์ทก็สวิตช์ เปิดแต่ถ้าเครื่องมันเย็นแนะนำให้เปิดโช้คก่อนค่อยสตาร์ทแต่ ลองดู โอเค เดินหน้าถอยหลัง อันนี้ตึงสายพาน ตึง ท่อตัด ออกปุ๊บครับ
เดินหมุนเดินหมุน คือว่าทดสอบยานอวกาศ
โอเคประมาณนี้ ถ้ามันเนินเยอะก็เร่งไฟขึ้นครับสัก 100% แล้วแต่พื้นที่บางคนมันติดไปตัดอยู่ที่เนิน ชันๆหน่อยก็เร่งขึ้นนะครับนะฮะ ไม่แค่นี้ครับใช้งานง่ายมันสั่งงานแบบ ไม่ต้องไปแบบเอ้ยต้องเข้าเกียร์ต้องอะไรคือมันทันใจเห็นไหมสมมติแปลงปลูกมันคับแคบจะเดินหน้าจะถอยหลังทันทีอะไรอย่างนี้
ไม่เหนื่อยเข็น
เนี่ยฮะ การใช้งานก็ ไม่ควรใช้เกิน2 ชั่วโมงครับควรจะพักบ้างเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ ถ้าใช้งานเกินนั้นอาจจะ heat เกินไปแล้วมันก็จะ ตัดการทำงาน ก็เป็นระบบเครื่องยนต์ผสมไฟฟ้านะครับเหมือนรถยนต์ถามว่ามันเปลืองน้ำมันไหมก็นึกภาพว่า เราขับรถยนต์ เปิดไฟหน้าเปิดไฟหน้าเปิดแอร์ก็ประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเป็นระบบเดียวกันกับรถยนต์ก็คือไดชาร์จรถยนต์นี่แหละขุมกำลังมัน พอมันติดเครื่องปุ๊บไดชาร์จทำงานก็จะจ่ายไฟมาเลี้ยงบอร์ดเลี้ยงมอเตอร์ ก็อย่างนี้ครับ คือถามว่าแบตหมดเป็นไหมคือถ้าเราติดเครื่องอะยังไงแบตก็ไม่หมดแต่ถ้าเราเนี่ยเราไม่ติดเครื่องใช่ไหมเราก็ไปเข็นเล่นอย่างเงี้ยตัดเข็นเล่นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยหมดได้ นะครับโอเค
สตาร์ทเครื่องชาร์จได้ปะ
จบเท่านี้ ฮะ
สตาร์ทเครื่องแล้วชาร์จได้ปะ
สตาร์ทเครื่องเราชาร์จหมายถึงว่า
แบบบ่ต้องแล่นมันก็ชาร์จไปเองของมัน
แมน คือตอนที่เราตัดนะก็คือมันชาร์จไปด้วยในตัว
อ่า
ชาร์จแบตไปด้วยในตัวเหมือนรถยนต์ครับ เวลารถยนต์แบตหมดแต่ถ้าติดเครื่องได้แล้วเนี่ย มันก็จะชาร์จ